สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อมิตซูตัวกลมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในสวนปาล์มค่ะ วันนี้อ้ออยู่ที่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนำไททันตอนเดียวคันนี้มาส่งที่สวนปาล์มแบบนี้นะคะ รถที่ใส่คอกแล้วก็เขาเรียกว่าปลายที่มันมีบานออกแบบนี้สำหรับขนปาล์มก็ บริการแต่งให้พร้อมมาส่งให้ถึงที่แบบนี้เลยค่ะ
Wow!
คันนี้เป็นเกียร์อ่าธรรมดาค่ะ สีบรอนซ์เงิน ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคานี้รวมแต่งฟรีทั้งหมดนี้เลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าคันนี้แต่งหล่อมีอะไรกันบ้างค่ะ มาดูกันเลยค่ะ อ๋อแอบบอกนิดนึง ตอนนี้โปรโมชั่นดาวเริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน กว่าบาท หรือลูกค้าอยากดาวเท่าไหร่ อยากได้โปรโมชั่นแบบเน้นเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรืออะไรนี้ก็มาคุยกันได้ค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขคือดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ผ่อนที่ สี่ ปี ก็สามารถทำโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ เงื่อนไขเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆยังไงทักมาคุยกับอ้ออีกทีนึงค่ะ มาดูกันนะคะ คันนี้แต่งหล่อมีอะไรกันบ้าง มาดูที่กันชนด้านหน้าก่อนเลย คันนี้ใส่กันชนด้านหน้าแบบคลาสสิก รุ่นที่เราขายดีดั้งเดิมของเราเลย เป็นกันชนหน้าออฟโรดแบบ เค ที ซี ค่ะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าลากจูงแบบนี้ ไฟตัดหมอกและก็ไฟ daylight แบบนี้เลยค่ะ ด้านบนก็มีโลโก้ไททันสปอร์ตหล่อๆแบบนี้ค่ะ ด้านข้างก็ยังมีซุ้มล้อโป่งล้อเหมือนเดิม พร้อมกับยางนี่ค่ะ ตัวนี้เป็นยางลายยอดฮิตยอดนิยมที่สำหรับลูกค้านิยมใช้ลุยสวนปาล์มกันเลย เป็นยาง mud terrain ค่ะ เป็นยางฮันคุก รุ่นไดนาโป เอ็ม ที สอง นะคะ มาพร้อมกับยาง อ่า ลายดอกไม้หล่อๆแบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ยางที่ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องยกก็ได้ แต่ถ้ายกก็จะเสริมความหล่อแล้วแต่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ มาด้วยสติกเกอร์ด้านข้างของเราค่ะ ทั้งหมดเราจะมีให้เลือก ยี่สิบห้า ลายเลย ลูกค้าสนใจชอบลายไหนก็ ให้อ่ามีให้เลือกก็เดี๋ยวอ้อเลือกลายให้ดูได้ค่ะ ตัวเบ้ามือจับค่ะ ตัวนี้ลูกค้าอยากจะได้เป็นแบบอ่าเคฟล่า ตัวนี้ใส่เป็นของแท้ mitsubishi ให้เลยค่ะ บันไดข้างออฟโรดแบบนี้ค่ะ ฉีดล้างทำความสะอาดง่าย เวลาล้างรถก็สามารถปีนขึ้นไปเช็ดทำความสะอาดรถเองก็ได้แล้วก็สะดวกมากขึ้นค่ะ Android ค่ะ พร้อมกับมีกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถให้ด้วย และพร้อมจอ Android ของเราก็จะมีกล้องมองภาพถอยหลังให้ด้วยค่ะ เวลาถอยรถ ก็จะมีภาพ ขึ้นที่หน้าจอให้เลยค่ะ พร้อมกับ fast charge ก็จะมีมาให้ในชุดนี้เลย ด้านหลังค่ะมีคอกตัวนี้เขาเรียกว่าคอกปาล์มนะคะ ลูกค้าใช้ขนปาล์มได้บรรยากาศสวนปาล์มจริงๆเลยเดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อว่าลูกว่าคันนี้เอามาขนปาล์มนะคะ ก็จะให้สวนมาดูในสวนปาล์มกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ตัวนี้กันชนออฟโรดของเรา พร้อมกับมีไฟส่องป้ายทะเบียนแบบนี้นะคะ กล้องมองหลังเราก็จะยึดติดให้ในช่องนี้ หรือว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นบอลลากจูงก็สามารถใส่ในช่องนี้ได้นะคะ แล้วก็กันชนของเรา รองรับการลากด้านล่างให้ด้วย ก็จะมีตัวยึดเกาะให้ลากด้านหลังได้ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ที่เราใส่ให้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเราจะมีหลายแบบให้เลือกลูกค้าก็สามารถเลือกได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รอบๆคันดูหล่อครบลงตัวไหม แต่งฟรีส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋ออยู่ที่โชว์รูมมิตซูเซโคย่ารามอินทรานะคะ ลูกค้าขั้นตอนการซื้ออยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อได้ ขั้นตอนง่ายนิดเดียวค่ะ โอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัท แล้วก็เดี๋ยวอ้อส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะ หลังจากเซ็นเสร็จ อ่า แล้วก็จะแต่งรถหล่อๆแบบนี้มาส่งให้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มาเก็บเงินดาวน์ที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ ปลอดภัยแน่นอน ก็เห็นรถก่อนจะได้สบายใจไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นเซลล์ทิปหรือเปล่า ส่งรถจริงหรือเปล่า มาให้ดูกันค่ะว่าส่งจริงนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่สุราษฎร์ ยังไงฝากคลิปนี้ไปด้วยกับ Triton ตอนเดียว โฟร์ wheel ใส่คอกแบบนี้นะคะ สนใจยังไงทักมาคุยกับอ้อนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ ห้า ห้า แอบเหนื่อยนิดนึง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ